รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 8 ซึ่งเรายังคงมุ่งมั่นสร้างความรู้ความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่องการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการเปลี่ยนแปลงของรอบโลก ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ให้เข้าใจแบบง่ายๆ โดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งของประเทศไทย แน่นอนแล้วล่ะเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 มีพี่น้องประชาชนออกมาใช้เสียงกันอย่างถล่มทลาย แล้วก็เกิดปรากฏการณ์ส้มทั้งแผ่นดินค่ะ นั่นก็คือพรรคก้าวไกลนั้นสามารถที่จะชนะเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นสสแบบแบ่งเขต หรือสสแบบบัญชีรายชื่อ หลังจากนี้เราต้องจับตามองการจัดตั้งรัฐบาล เพราะโดยปกติแล้วถือเป็นกติกาและมารยาทที่พรรคอันดับหนึ่งจะต้องมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนค่ะแล้วก็แน่นอนว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้มีการเชิญชวนพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมในอดีตมาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะคะในขณะเดียวกันก็ประกาศความพร้อมในการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าในอดีตที่ผ่านมาพรรคอันดับหนึ่งไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ก็มียกตัวอย่างเมื่อปี 2562 ที่เราจะเห็นว่าพลังประชารัฐพรรคอันดับ2เขาฉวยจังหวะในการจัดตั้งรัฐบาลมีการเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนนอกและส่งผลทำให้พรรคเพื่อไทยต้องกลายเป็นพรรคฝ่ายค้านเป็นระยะเวลา 4 ปีด้วยกันค่ะณเวลานี้หลายคนก็เลยเกิดคำถามขึ้นมานะคะว่ามีโอกาสหรือไม่ที่พรรคร่วมรัฐบาลเดิมเขาจะร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะอย่าลืมว่าเขายังมีเสียงของสว250 เสียงหนุนหลังอยู่เราต้องรอดูไปพร้อมๆกันนะคะว่านักการเมืองจะฟังฉันทามติของพี่น้องประชาชนหรือไม่แล้วถ้าเกิดไม่ฟังฉันทามติของประชาชนจะเกิดอะไรขึ้นพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเราไขคำตอบค่ะ และในช่วงนี้เรานั่งอยู่กับ The Key ของเราแล้วนะคะสองท่านด้วยกันค่ะสำหรับท่านแรกดร.ถวิลวดีบุรีกุลรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าและท่านที่สองค่ะดร.สติธร ธนานิธิโชติในฐานะผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าค่ะสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนเลือกตั้งก็คุยกันหลังเลือกตั้งกลับมาคุยกันต่อคราวนี้ผลการเลือกตั้งที่ออกมาอาจารย์ขาคะแนนก้าวไกลที่มาเป็นอันดับหนึ่งทั้งบัญชีรายชื่อและสสเขตนอกเหนือความคาดหมายไหมคะ
ก็นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยคือตอนแรกก็คิดว่าเขาได้คะแนนเยอะอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าจะเป็นที่หนึ่งแค่นั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อไทยเนาะพูดกันตามตรงอาจารย์สติธรล่ะคะ
ค่ะ
ก็นอกเหนือความคาดหมาย คือคะแนนนิยมก้าวไกลเชื่อว่าน่าจะได้เยอะในแง่ของคะแนนดิบ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าไอ้ระบบเขตมันเยอะก็จริงแต่มันแปลงเป็นจำนวนกี่ที่นั่งเนี่ยคิดไม่ออกจริง มันวิเคราะห์ยาก นะครับ
ค่ะ
คือถ้าช่วงโค้งท้ายๆผมก็จะวิเคราะห์รวมๆว่าสองพรรคเนี้ยรวมๆกันก็น่าจะได้สักกี่ที่นั่งได้สักกี่เขตเนี่ยอันนี้พอเดาได้
ค่ะ
แต่พอแยกว่าพรรคไหนจะได้มากกว่าเนี่ยมันยากมาก
แล้วพอผลออกมาแบบนี้เนี่ยเอาเข้าจริงๆมีปัจจัยอะไรบ้างที่เราวิเคราะห์ออกมาได้ว่า สามารถล้มช้างได้เพราะเรื่องราวเหล่านี้
อ่ะโอเคมันมีทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก
ค่ะ
ปัจจัยภายในถ้าวิเคราะห์ดูภายในตัวพรรคเอง
ค่ะ
เรื่องแรกคือเรื่องของการสื่อสารในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยมีนวัตกรรมของการสื่อสารเข้ามาเยอะมากนะฮะ
ค่ะอาจารย์
โดยพรรคก้าวไกลเนี่ยแล้วก็มี รูปแบบของการใช้โซเชียล on-site online on air on ground on demand เนี่ยมาครบถ้วนทั้งรูปแบบวิธีการและกลยุทธ์การลงพื้นที่ซึ่ง ก้าวไกลใช้รูปแบบของการลงพื้นที่เข้าถึงประชาชน
ค่ะ
โดยใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเยอะขึ้น คือใช้ทั้ง AI เข้ามานะพิธามาถึงมือถือเลยแล้วก็รูปแบบของการมีรถโมบาย
อ่า ค่ะ
ที่ ขนไปได้เป็นแพ็คเลยรถเดินทางไปทั่วไทย4เส้นทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแกนหลักเนี่ยที่จะไปกับรถเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เข้าถึงประชาชนได้ง่ายแล้วก็รูปแบบการเปิดเวทีอันเนี้ยคือถือว่าในช่วงท้ายเนี่ยคุณพิธาเดินทางเยอะมากแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยภาพลักษณ์ก็ค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ความที่ขยันแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยมีคนอื่นๆเนี่ย มาเป็นอาสาสมัครทำงานมากขึ้นก็จะช่วยให้ พรรคกระแสพรรคดีขึ้นแล้วนอกจากนี้ปัจจัยภายนอกก็คือ เรื่องของ แรงผลักดันเรื่องการไปฟ้องนะคะไปฟ้องเรื่องของการถือหุ้นสื่ออะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือมันเหมือนกลายเป็นตีกลับแล้วก็นอกจากนี้เรื่องของการ แถลงข่าวที่จะกลับบ้านของอดีตนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้คนบางคนก็เริ่มเอ๊ะเปลี่ยนใจแล้วก็หลายครั้งที่เป็นผลให้มีการเปลี่ยนใจในโค้งสุดท้าย
อ่า ค่ะ
เปลี่ยนใจโค้งสุดท้ายเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าครั้งที่แล้วก็มีเปลี่ยนใจแบบนี้ครั้งนี้ก็มีเปลี่ยนใจแบบนี้
ค่ะแล้วคำว่าการสื่อสารที่ว่านี้อาจจะไม่ได้หมายรวมเฉพาะเพียงแค่เรื่องของโซเชียลมีเดียอย่างเดียวที่อาจารย์ขยายความไปแต่ wording คำพูดที่มีออกมามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงอันนี้อาจารย์ให้น้ำหนักแค่ไหน
อือฮึอือฮึ อือฮึ <laughs> มาก เพียงแต่ว่ามันต้องใช้ประกอบคือที่อาจารย์ถวิลวดีเล่าเนี่ยคือโซเชียลมีเดียมันเป็นเครื่องมือ
ค่ะ
ทุกคนใช้เป็นหมด
ค่ะ
ทุกพรรคใช้เป็นหมดแต่ถามว่า
ค่ะ
message หรือคอนเทนต์ที่จะสื่อสารผ่านเครื่องมือเหล่านี้
อ่า
ใครตีโจทย์ประชาชนแตกมากกว่า
ค่ะ
ว่าประชาชนอยากได้อะไร
ค่ะ
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ก้าวไกล ได้รับความนิยมสูงในรอบนี้ คือก้าวไกลอ่านใจประชาชนถูกว่าประชาชนวันนี้อยากต้องการความเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นมอตโต้แรกที่ของพรรคที่หาเสียงเลยอะว่ากาก้าวไกลประเทศไทย ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
อันเนี้ยผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยวิธีการสื่อสารแล้วก็ข้อความต่างๆมันจะตามมาเพราะว่าคนโอเคทุกพรรคก็เสนอได้หมดจะเปลี่ยนจะปฏิรูปนะครับ ถัดมาประชาชนก็เลยดูต่อว่าแล้วพรรคไหนอ่ะที่จะชัดเจนที่สุดว่าถ้าเลือกพรรคนี้ไปแล้วได้เปลี่ยนแน่
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้แหละมันก็เลยไอ้มีลุงไม่มีเรามันเลยตามมาเพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้ามีลุงเนี่ยประเทศจะเปลี่ยนยาก
อืม
แล้วเพื่อไทยไม่ชัดเจน
ใช่
ในเรื่องมีลุง ใช่ไหมครับก้าวไกลชัดเจนกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็เลยมาสองแรงบวกกันว่าโมเมนตัมทั้งหมดในฝั่งเสรีนิยมประชาธิปไตยก้าวหน้าเนี่ยก็คือมาที่ก้าวไกลในขณะที่คนที่เขารอการเปลี่ยนแปลงจากสองลุงมา9ปี
ค่ะ
แล้วเขารู้สึกว่ามันไม่เห็นสักทีเนี่ย เขาก็ไหลมาที่ก้าวไกลด้วย
อืม
มันเลยมาสองทางนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าลงไปที่เรื่องของการล้มช้างเนี่ยโอ้หลักๆเลยอ่ะเราจะเห็นอย่างของระยองสึนามิเกิดขึ้นเป็นไปได้อย่างไรปิตุเตชะไม่มีในพื้นที่ระยองสมุทรปราการก็ไปแบบยกจังหวัดกรุงเทพมหานครก็เกือบจะเกลี้ยงเชียงใหม่สันกำแพง
อือฮึ
บ้านเกิดของคุณทักษิณยังไม่ได้เลยอะค่ะอาจารย์มันบอกอะไรได้อีกบ้างอะ
โอ้หลายจังหวัดกรุงเทพแล้วปริมณฑลเนี่ยก็ไปหมดนะคะ
ปริมณฑลทั้งหมด
นนทบุรีก็เกลี้ยงเหมือน
ก็
ใช่
กัน
คือคนเหล่านี้เนี่ยเข้าถึงข้อมูลข่าวสารค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นคนที่มีการศึกษาทางด้านการเมืองค่อนข้างสูงแล้วก็อยากเปลี่ยนแปลงแล้วก็ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือเบื่อสุดๆอยากเห็นการเปลี่ยนอย่างมากๆแล้วก้าวไกลเนี่ยประชาสัมพันธ์อย่างที่ดร.ศศิธรพูดเนี่ยคือคำนี้มันได้ใจเพราะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
key message ข้อความหลักเนี่ยมันได้ใจจริงๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยต้องเปลี่ยนเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็ยังต้องอดทนไปอีกนานเพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำอย่างไรก็มีวิธีการเดียวก็คือใช้สิทธิ์ของประชาชนเนี่ยแหละเพราะถือว่าประสิทธิภาพในทางการเมืองช่วงนั้นสูงมากคือเชื่อว่าตัวเองมีอิทธิพล
ค่ะ
มีความหมายในการเปลี่ยนแปลงประเทศในครั้งนี้ซึ่งมันก็มาจากกระแสที่ผลักดันทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะต้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทำให้สถิติการไปใช้สิทธิ์เนี่ยสูงขึ้นด้วย
พูดแบบนี้นะนึกถึงบารักโอบามาเลยค่ะตอนที่เขาบอก change
Change
คำว่า change คำว่าเปลี่ยน
อือฮึ
มันมีอิทธิพลมากสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของหลายประเทศแล้วอย่างกรณีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยค่ะที่เราบอกไว้ว่าเพื่อไทยไม่ชัดเจนและ
อือฮึ
อืม
การออกมาของคุณทักษิณ
อือฮึ
ที่เราเคยตั้งคำถามที่ว่า น่าจะช่วยดึงคะแนนของเพื่อไทยให้มากขึ้นไหมมันเป็นปัจจัยหลักเลยเหรอคะที่ทำให้เพื่อไทยไม่สามารถจะแลนด์สไลด์ได้อะ
ก็มีคนแซวว่าคุณทักษิณเป็นหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคก้าวไกล
ค่ะ
<laughs> พอตั้งแต่แกโพสต์ทวิตเตอร์มา2รอบเนี่ย รุนเหมือนกระแสก้าวไกลจะยิ่งดีขึ้นดีขึ้นนะครับในขณะที่เพื่อไทยกุมขมับ
คะแนนไหลหมดเลย อ่า ค่ะ
อืม
นะครับคือวันท้ายๆเนี่ยคืออย่างกทมเนี่ย
อ่า
เขาประเมินตัวเองกันนะผู้สมัครเพื่อไทยเขาบอกว่าน่าจะรอดเฉพาะตัวตึงเท่านั้นอ่ะ
อืม
อ่า
คือใครเป็นคนที่เพิ่งลงสมัยแรกอ่ะมีสิทธิ์โดนก้าวไกลกวาดเรียบ นะครับแล้วสุดท้ายมันเป็นยิ่งกว่านั้นคือตัวตึงก็ไม่รอดตัวตึงก็ไม่รอด
ค่ะ ค่ะ แต่ตัวตึงก็ไป อ่ะ อ่า
แปลว่ามันมีเอฟเฟกต์จริงๆนะครับในทางที่บวกกับก้าวไกลและลบกับเพื่อไทยเอง
ค่ะ ก็อย่างบางพื้นที่ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์มองยังไงนะคะ
คือ คนเลือกเพราะพรรคเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
คือไม่ได้สนใจเลยว่าผู้สมัครในเขตเราชื่ออะไรด้วยซ้ำแล้วค่อยไปดูเอาว่าเบอร์อะไรแล้วก็เดี๋ยวค่อยกา
คือครั้งเนี้ยกระแสมันมากกว่ากระสุนเนาะ
กระแสมาก่อนเลยค่ะกระแสมาเยอะ
<laughs> ต้องดูด้วยแถวไหน
กระแส
กระสุนบางที่ก็ยังมีพลังอยู่ยังมีพลัง
ก็ยังมีอยู่
แล้วก็บางภาคเนี่ยกระสุนมีความหมาย
อยู่
ค่ะ
แต่บางภาคเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารแล้วคนรุ่นใหม่มาเยอะแล้วคนรุ่นเก่าก็เปลี่ยนเป็นคนความคิดแบบคนรุ่นใหม่
ค่ะ
เปลี่ยนใจเยอะมากเพราะว่าคราวที่แล้วเราศึกษาของสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย
ค่ะ
จากการเลือกตั้งเมื่อปี62เนี่ยคนเปลี่ยนใจจากการเลือกตั้งครั้งก่อนเนี่ยเยอะมากโดยเฉพาะคนกรุงเทพ
อืม
ก็คราวนี้ก็เป็นอย่างนั้นอีกแล้วก็เบอร์2ที่เปลี่ยนใจเยอะก็คือคนภาคกลางก็คราวนี้ก็เป็นแบบนั้น
ค่ะ
คนภาคกลางที่เปลี่ยนใจไปเลือก พรรคใหม่เนี่ยก็เยอะคือกรุงเทพและปริมณฑลแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ในภาคตะวันออก
ค่ะ
แล้วก็เบอร์3คราวที่แล้วเนี่ยลำดับที่3ที่เปลี่ยนใจไปเยอะก็คือคนภาคเหนือซึ่งคราวนี้ก็เป็นแบบนั้นอีก
อืม
อืม
ก็ยัง pattern เดิมคือคน3พื้นที่นี้
อืม
มักจะเปลี่ยนใจไปเลือกฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาลหรือถ้าเห็นว่า performance หรือ
ค่ะ
ผลการทำงานของรัฐบาลไม่ดีไม่เป็นที่ถูกใจสสเดิมไม่เป็นที่ถูกใจเขาเปลี่ยนเลยค่ะ
อืมอืม
อาจารย์คะแล้วเท่าที่ดูณเวลานี้โอกาสของการจัดตั้งรัฐบาล มันยากง่ายไงอะคะ
โอ้มันไม่ง่ายมันมีหลายทางเลือกหลายฉากทัศน์มากเลยนะคะถ้าเอาง่ายๆเลยก็บอกโอเคพรรค1พรรค2เป็นแกนนำ
อืม
นะฮะแล้วก็เอาพรรคที่คือขั้วฝ่ายค้านเดิมเนี่ยรวมตัวกัน
ค่ะ
แล้วจะได้ไหมก็ต้องไปหามาเพิ่มนะคะหามาเพิ่มเพื่อให้มั่นใจว่าไม่ต้องใช้เสียงสว
ค่ะ
หรือใช้เสียงสวน้อยที่สุดเพราะว่ามั่นใจไม่ได้ว่าสวจะมาสนับสนุนเราก็ควรจะเคารพเสียงของประชาชนก็ให้โอกาสพรรค
อืม
ที่ได้เสียงข้างมากก่อนแต่ว่าประเทศไทยมันมีประสบการณ์มาแล้วจากคราวที่แล้วเนี่ยพรรคที่ได้เสียงข้างมากไม่ได้รับการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งเราดูว่าครั้งนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่แล้วก็สวจะแสดงบทบาทอย่างไรในช่วงเวลาที่ยังเหลืออยู่อีกปีกว่าจะแสดงเรื่องของศักดิ์ศรีของความเป็นสว
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างไรแล้วก็มันหมายถึงจุดยืนและที่ยืนของคนที่เป็นสวหลังจากพ้นอำนาจหน้าที่ไปแล้ว
แหมพอพูดแบบนี้ <laughs> พอพูดเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลดูแล้วยังมีอีกหลายมิติแล้วยังมีผู้ที่เกี่ยวข้องอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นยกยอดคุยเรื่องจัดตั้งรัฐบาลเพิ่มเติมในช่วงหน้าแต่ช่วงนี้ก่อนที่จะเบรกก่อนที่จะพักถามอาจารย์สติธรว่า
ครับ
ในเมื่อเราเห็นความต้องการของพี่น้องประชาชนว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงมากขนาดนี้แล้วผลที่ออกมาแบบนี้จะสามารถแก้ปัญหาที่มีอยู่ในประเทศเรื่องความขัดแย้งได้หรือไม่ตอบโจทย์ได้ไหมคะ
อือฮึ อือฮึ ครับ ผมคิดว่า ถ้าดูจากคะแนนที่พรรคก้าวไกลซึ่งมาอันดับหนึ่งได้รับรอบนี้นะครับมันพอจะมีความหวังว่า
เป็นทางออกของประเทศเหรอ
พอเป็นได้เพราะผมเชื่อว่าดูจากคะแนนแล้วเนี่ยคะแนนของคนที่มาเลือกก้าวไกลรอบนี้ไม่ใช่คะแนนเฉพาะในขั้วการเมืองเดียวกัน
ใช่ค่ะ
คือไม่ได้แปลแค่ว่าเพื่อไทยไหลมาเลือกก้าวไกลอย่างเดียว
ค่ะ
คนที่เคยเลือกพรรครัฐบาลปัจจุบัน จำนวนไม่น้อยหันมาเลือกพรรคก้าวไกล
อืม
แปลว่าโดยเจตนารมณ์โดยเจตจำนงของประชาชนที่เขาลงคะแนนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะ
ค่ะ
ยกเลิกความขัดแย้งกันสักทีเถอะ
อืม
อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ลองเดินหน้าประเทศไทยไปในมุมที่มันแตกต่างไปจากเดิม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อืม
เขายอมเสี่ยง
ค่ะ
กับความเปลี่ยนแปลง
เพราะฉะนั้นอยู่ที่สส สวและพรรคการเมืองแต่ละพรรค
ครับ
ที่จะร่วมพูดคุยกันแล้วล่ะว่ามองเห็นความต้องการของพี่น้องประชาชนมากน้อยขนาดไหนแล้วให้ความเคารพกับระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยหรือไม่อย่างไรเอาเป็นว่าในช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าอย่างที่บอกไว้อะค่ะการจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลเป็นประเด็นที่เราต้องมองไปข้างหน้าแล้วล่ะไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่จับมือจัดตั้งรัฐบาลแต่ยังหมายถึงนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยแล้วในขณะเดียวกันหลายคนก็กังวลใจโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองอาจารย์ถวิลวดีก็ได้พูดไว้แล้วเรื่องของหุ้นสื่อที่เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าก้าวไกลถูกรังแกหรือเปล่าก็เลยลงคะแนนเสียงให้
อืม
ต่างๆเหล่านี้จะเป็นล็อกของประเทศไทยแล้วเราควรจะไขคำตอบออกไปหาสิ่งที่ดีที่สุดในประเทศไทยได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา UNLOCK ไปด้วยกันค่ะ ก่อนจะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 8 ค่ะเพื่อที่จะลุ้นรับหนังสือเล่มนี้การเมืองของระบบการเลือกตั้งอำนาจความขัดแย้งและประชาธิปไตยโดยรองศาสตราจารย์ดร.ประจักษ์ก้องกีรติเพียงแค่ตอบคำถามเข้ามาค่ะว่าการเลือกตั้งสสเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมามีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งร้อยละเท่าไหร่คะระหว่างข้อ 1 ร้อยละ 75.22 หรือข้อ 2 ร้อยละ 90.54 ทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 8 ที่เรายังคงนั่งอยู่กับ The Key ของเราทั้งสองท่านนะคะดร.ถวิลวดีบุรีกุลและดร.สติธร ธนานิธิโชติพร้อมกับคำถามที่อยากจะให้ท่านอาจารย์ทั้งสองท่าน UNLOCK ให้กับเราค่ะประเด็นแรกเมื่อสักครู่นี้ทิ้งค้างไว้เรื่องของการจับมือจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ จะเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมโอกาสเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
จริงๆก็มีโอกาสค่อนข้างสูงอยู่นะครับในวันนี้เพราะว่าด้วยตัวเลข
สูงสุดไหมคะ
น่าจะต้องสูงสุดไว้ก่อน นะครับเพราะว่าตัวเลขคือวันนี้แตะ309แล้ว
ค่ะ
นะครับจริงๆถ้าไม่
ตามทฤษฎี
จริงๆถ้ารัฐบาลตั้งด้วยเสียงข้างมากของสสอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะได้อยู่แล้ว
ได้แล้ว ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้ว
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าโอเคกติกาเราในช่วงเปลี่ยนผ่านมันเป็นเช่นนี้ว่าจะได้นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องมาจาก2สภา
ค่ะ
376นะครับก็ขาดอีกเกือบ70เสียง
ค่ะ เราทวนเนาะก็จะเริ่มต้นจากก้าวไกลเพื่อไทยใช่ไหมคะแล้วก็ประชาชาติไทยสร้างไทยเป็นธรรม
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับเสรี
เสรีรวม
เสรีรวม
รวมไทย
ไทย
ไทย
ครับ6พรรคเนี้ยประมาณเนี้ย308 309อยู่แถวเนี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขาดอีกเกือบ70 นะครับมันก็มี2ทางเลือก1ก็คือ
เนี่ย
ก็สวดมนต์อ้อนวอน ขอให้สวท่านเห็นแก่
สว ฟังเสียงประชาชน
มติมหาชน นะครับซึ่งแนวโน้มท่านก็อาจจะนะครับ คือมาขนาดนี้แล้วนะคือมันจะไม่เหมือนปี62ที่มันก้ำกึ่งอ่ะ
ค่ะ
วันนี้มันค่อนข้างเด็ดขาด ว่าเสียงประชาชนมาทางนี้
คือวัดใจแล้วล่ะ
ใช่
จะทิ้งท้ายการทำหน้าที่ของตนเองที่เหลืออีก1ปีให้ประชาชนเกิดความรู้สึกยังไง
ถูก โอกาสที่จะหล่อจะสวยที่สุดของสวคือรอบนี้แหละ
ค่ะ
โหวตตามมติมหาชน
ค่ะ
โหวตตามเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่านี่แหละคือการโหวตทางเลือกที่ดีที่สุดของประเทศณเวลานี้
อ่า
นะครับไม่ต้องสวนมติมหาชน
ค่ะ อันนี้หนึ่ง
หนึ่ง
และสอง
แต่ถ้าท่านบอกว่าโอเคขอคิดดูก่อน จนการจะได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีของ ขั้วการเมืองที่รวมกันได้300เสียงวันนี้ มันยังดูไม่ชัดเจน
ค่ะ
เขาก็คงจะรอไม่ไหวอาจจะต้องมีการเจรจา
ค่ะ
ไปหาพรรคการเมืองที่พอจะร่วมกันได้
ค่ะ
เอามาเติม
ความพยายามที่จะปิดสวิตช์สว และความพยายามที่จะปิดสวิตช์ก้าวไกล <laughs> อาจารย์ถวิลวดีมองอย่างไรบ้างโอกาสแบบไหนมากกว่ากัน
ก้าวไกลเนี่ยก็ยังมีประเด็นที่จะต้องรอการวินิจฉัยของหลายคำร้องหลายคำร้องมากเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
งั้นตรงนี้ก็ใจตุ๊บๆต่อมๆประชาชนที่เลือกก็รู้สึกว่าลุ้นมากเลยว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอย่างไรซึ่งตอนนี้เรายังไม่ทราบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราอยากจะเห็นว่า ทำไมเรื่องมันไม่จบสักทีนะคะ
อ่า
แล้วก็ส่วนของสวเนี่ยจะปิดสวิตช์หรือไม่ปิดสวิตช์เนี่ยคือเขาอยู่อีกปีกว่าก็จบแล้ว แต่คราวนี้เนี่ยเป็นการแสดงบทบาทของสวเป็นครั้งสุดท้ายนะคะในการที่จะมีส่วนในการเลือกตั้งนายกเนี่ยสวจะแสดงอย่างไรเพราะว่าจะปิดสวิตช์ก่อนเนี่ยมันคงเป็นได้ยากนะฮะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ในเวลาอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเขาต้องมาร่วมโหวตเนี่ยเขาจะทำหน้าที่อย่างไรอันนี้ต่างหากที่จะท้าทายการทำงานของสว
ค่ะ คือไม่ใช่ว่าจะราบรื่นแน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาล
ไม่ราบรื่น นะฮะ
คราวนี้ของพรรคก้าวไกลแล้วในขณะเดียวกันที่เราบอกไว้อะค่ะว่ากลัวหลายคนบอกกลัวอุบัติเหตุทางการเมืองอะอาจารย์
มีความเป็นไปได้นะคะ
ค่ะ
มีความเป็นไปได้ถ้า คำวินิจฉัยของคำร้องหลายๆคำร้องเนี่ยออกมาในทางที่สวนกับความคิดของประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นแล้วอันนั้นก็จะเป็นเหตุผลที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อาจารย์สติธรอุบัติเหตุทางการเมืองที่ว่านี้ถ้าเกิดว่ายิงตรงอย่างแรกเลยกรณีหุ้นสื่อของคุณพิธาคือฟังแล้วถ้าเกิดโดนด้วยเรื่องนี้เนี่ย
อือฮึ อือฮึ ครับ อือฮึ
โอกาสมีแค่ไหนแล้วประเทศไทยจะเป็นยังไงต่อไป
อือฮึ ผมยังหวังว่า นะครับการตัดสินคดีแบบนี้ในสภาวะที่ประชาชนมี การออกเสียงประมาณนี้นะครับ น่าจะคล้ายตอนปี 2544 ไหม
ค่ะ
ครั้งนั้นถ้าเราจำได้นะครับพรรคไทยรักไทยก็ได้เสียงตอบรับจากประชาชนท่วมท้น
ค่ะ
นะครับคดีของคุณทักษิณณเวลานั้นก็คือกลายเป็นเรื่องของการบกพร่องโดยสุจริตไป
อ่า
นะครับวันนี้ถ้านะครับการตัดสินเนี่ยฟังเสียงประชาชนด้วยไม่ได้ดูแค่ข้อกฎหมายอย่างเดียว โอกาส ที่จะเป็นการบกพร่องโดยสุจริตอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นไปได้ครับ
แล้วท่านพลิกมาอีกมุมหนึ่งล่ะในทางตรงกันข้าม
ถ้าพลิกมาอีกมุมหนึ่งในทางตรงกันข้ามก็คุณพิธาก็หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปสมมติคดีนี้มันตัดสินที่หลังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เสนอชื่อแคนดิเดตนายกของพรรคอื่นที่มีคุณสมบัติ
ค่ะ
แล้วก็โหวตกันในสภาเหมือนเดิม
ค่ะ จะมีการเมืองนอกสภาอีกเยอะไหมคะ
ก็ต้องดูว่าคนที่เขาเลือกก้าวไกลอยากให้คุณพิธาเป็นนายกเขาอดทนได้ไหม
อืม
ค่ะ
ถ้าอดทนได้เพราะว่าแคนดิเดตนายกก็อาจจะอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลที่เขาโอเคยอมรับกันได้
อ่า ค่ะ
ก็เดินหน้าต่อดีกว่าเปิดประตูให้อำนาจพิเศษเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับ
แล้วเขาก็ไปรออีกทีหนึ่ง
อืม
4 ปีข้างหน้า เมื่อนั้น แลนด์สไลด์จะเกิดขึ้นกับก้าวไกลแน่นอนแบบนั้นเลยไหมคะอาจารย์
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่
ค่ะสุดท้ายอาจารย์ทั้งสองท่านอยากฝากบอกอะไรกับผู้ที่เกี่ยวข้องหลังจากนี้ในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม ก็ถึงเวลาเดี๋ยวต้องพูดถึงพรรคการเมืองก่อนเลยนะคะที่ส่งผู้แทนเข้าสภาเนี่ยเมื่อมีผู้แทนในสภาแล้วก็ต้องคอยตรวจสอบการทำงานของสมาชิกของตัวเองแล้วก็ไม่ดูถูกประชาชนนะคะเพราะว่าได้มาก็เพราะประชาชนเพราะฉะนั้นไม่ใช่ไปหัวกันรวมตัวกันแล้วลืมประชาชนไปเพราะประชาชนไม่ใช่วัสดุของประชาธิปไตยไม่ใช่วัสดุการเมืองแต่ว่าเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยจะต้องเข้าใจประชาชนว่าประชาชนแสดงเจตจำนงแล้วว่าอยากจะเห็นประเทศเดินหน้าอย่างไรก็คงต้องเคารพสิทธิ์ของประชาชนตรงนั้นด้วยแล้วประชาชนได้ทำหน้าที่ของตนเองแล้วแล้วท่านทำหน้าที่ของตัวเองหรือยัง
ค่ะ
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ถวิลวดีครับ
ค่ะ
ทุกคำเลยครับ
มีเติมไหมคะ
แค่นี้เพียงพอแล้วครับขอให้ได้ก่อนเถอะ
วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือเพียงพอแล้วตอนนี้ยกเว้นที่เราเหลือคือเรื่องของความห่วงใย
ค่ะ
เนาะสำหรับเสียงของพี่น้องประชาชน
ครับ
อืม
จะได้ยินไปถึงใจของบรรดานักการเมืองและผู้ที่เกี่ยวข้องมากน้อยขนาดไหนเพราะในเมื่อเห็นว่าอยากจะทำให้ประเทศดีขึ้น อยู่ที่คุณแล้วล่ะเพราะประชาชนณเวลานี้เริ่มต้นในการเปลี่ยนแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 8 ของเราได้เป็นประจำตามวันและเวลาที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้ เราจะทำให้ทุกเรื่องการเมืองเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าใจได้แบบง่ายๆมีประเด็นอยากจะตั้งคำถามอยากจะให้เราไปหาคำตอบอะไรแล้วก็สามารถที่จะส่งมาบอกกันได้ผ่านทางเพจ Facebook ของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 8 นะคะ 10 ท่านแรกได้รับของที่ระลึกจากทางรายการไปเลยค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วท่านอาจารย์ถวิลวดีอาจารย์สติธรดิฉันณัชชาวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ